ก็กลับสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะ พบกับ เจ็ด เค เจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็หลังจากได้ตัวมานะ ผมก็มาลองปรับทีม ซึ่งรู้สึกได้รู้สึกได้ รู้สึกได้ว่าไม่มี damage เลยทีมนี้ จริงๆเปลี่ยน เปลี่ยนน้องแกเป็นลิงอ่ะ จะโอเคกว่า แต่ว่าข้อดีคือมีลดพลังโจมตีเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ถึง ห้า turn ซึ่งผมก็ใส่แหวน สาม turn ไปช่วย แล้วก็มันก็มีส่วนช่วยได้ประมาณหนึ่งนะ ก็จะไม่โดน burst ตายก่อน แต่ว่าทีมมันไม่มี damage ชัดเจนขนาดนั้น มีแต่เล้าโลมให้เขาตาย ซึ่งทีมนี้แพ้ทีมไฟกับทีม death นะ ซึ่งผมไปลองลงมาแล้วก็เจอทั้งคู่เลย ให้ไป ห้าเกม เผลอๆอาจจะได้สักสามเกมมั้ง มันน่าจะนาน
ฉันเหรอ ไม่กลัว
โอเคครับ ทีมแรกเวท ลำเออเวทมา อืม ตีไปก่อน อืมคายาแทง ใช่ครับ มันเป็นท่าที่ผมรู้สึกมันเกลือมากเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเลย นอกจาก fix damage สามตัว กับบวก damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรที่แบบ ฮะ เคนจริงเหรอ โอเคครับ ก็จะมีข้อดีคือเป็นอย่างนี้ จะไม่โดน แต่ว่า เออ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง ถ้าต้องการแบบนั้น ฉันจะทำลายให้หมดเลย
มาครับ เขาซัด skill ก่อน อ๋อ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
อ๋อ ก็เขามีจูดัสนะครับ ก็ลดฮิวอยู่ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาประมาณ สองหมื่น ประมาณนี้ก็ไหวอยู่
ทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าใครไม่ว่า
ไม่ว่าอะไรซับไม่เข้าหรอก ใช่ แล้วผมก็ซับเขาไม่เข้าเหมือนกัน เออ ตี speed ไปก่อน
ฉันจะมอบเวลาของฉันให้เธอเอง เราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอด
ตลอดไป ผมอยากบอกว่าผมออกอัตราอัน เฮ้ย ลืมดูให้ดูของ ไอเนี่ย ผมอยากให้มันออก แต่ว่ามันอะชอบออกไอเนี่ย ผมเล่นมาห้าตา มันออกก่อนสามตา ตาที่เหลือนิ่ง ยืนนิ่ง
มาเต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน
ก็ถ้าสี่สี่ท่านี้จะดีครับ ท่านี้จะดี ฟินาเล่ โอ้ เหมือนตานี้น่าจะลำบากครับ กลับไปเล่นลิงดีกว่า
จะมอบ Good Night Kiss ให้
เออ เจ็บ
เล่นด้วยนะ
เบาได้เบา อ้อ ยิงเคียวมิดสวย ขึ้นมานิดนึง อือ ไม่ไม่ติดบีบบังคับไป แล้วก็เพิ่มเกาะ เดี๋ยวบอกว่าได้อยู่ เออ เดี๋ยวรูดี้เราก็จะใช้ skill อีกรอบนึง มันเป็น skill ที่มันเป็นทีมที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาเฉาตายซะมากกว่า <laughs> แบบอ่ะมึงเบื่อตีกูยังอ่ะ เฉายัง โอ้โอ้โอ้แรง อ๋อ เนี่ย ชอบมากท่าเนี้ยมันออกอะไรนักหนาวเนี่ย ก็ถ้าเกิดมันออกท่านี้มันมันจะโอเคกว่ามันจะล้างสถานะให้เพื่อนได้ครับแล้วก็ทำให้เขาตาบอด แบบทีมถึกถ้าเกิดเขาตาบอดเขาตีเราไม่โดนก็ก็ดี อืมฉีดหน้ามาก่อน โอ้โหท่านี้
เราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอด
มาครับ ลุยเลย น่าจะได้แค่สามเกมจริง ความพินาศไงล่ะ ฉีดหน้าไปดอกนี้ บึ้มบึ้มบึ้ม มาสับมาเลยเต็มที่เต็มที่ เออโจมตี เออ มาฮะลูดี้ ก็จะฮิวแรงขึ้นมาหน่อยก็คือแบบแต่ก่อนมันฮิวเบากว่านี้ ฮิวแรงขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ค่อยเห็นผลเวลาเจอ เอ่อจูดัสกด จูดัสกดทีแบบ ลูดี้แบบฮิวไม่ขึ้นเลยมีแค่นั้น มีแค่แม่ แม่จะฮิวขึ้น โอ้ผัดกันเกลือเหรอครับ เออเออเออเต็มที่เต็มที่เต็มที่ ฮยา อืม ไปเอาคืนไป เออไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นแหละ ปิวปิว โอ้โหเต็มที่ครับเต็มที่อัตราการออก skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมใส่ gem ให้พี่พี่ฟิตฟิตเลยเป็นไงโอ้โห กลุ่มขมับเลยกู โอเคครับแม่ขึ้นมาฮิวอืม ที่เหลือก็รอเขาเฉาตายครับ ดู ขนาด skill ทุกอย่างวนกลับมาเหลือมันอยู่สอง skill มันยังจะออก skill บน ดูครับดู <laughs> โอ้ถ้าไม่เหลือ skill เดียวคือจะไม่ออกใช่ไหมเนี่ย skill เนี่ย คือมันเป็น skill ที่ถ้าออกต้นเกมคือมันโกงมากคือ ตัวนางก็จะมีความสามารถหลบแถมตาบอดล้าง buff คือมันดีแล้วมันดันไปออก skill มันมันอาจจะดีนะถ้าผมปลดของลากมาแต่แบบ เนี่ย มันออก skill เนี้ยก่อนชาวบ้านเขาตลอดเวลาเลยก็ไม่รู้เป็นอะไรแต่ข้อดีครับเนี่ยเร่ง turn สอง turn มันเยอะครับมันเยอะ แต่สักพักหนึ่งก็จะเริ่มมาแล้วตัวเร่งสอง turn สักพักก็จะมาตัวเร่งสาม turn ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆกูล้างจักรวาลทำไมเนี่ย ก็ โอเคครับ ตานี้น่าจะตาสุดท้าย ก่อน ผมและคนดูจะเฉาตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทีมไฟนี่ เดาว่าทีมไฟถ้าทีมไฟผมแพ้นี่นี่ผมจะให้มาดูอีเลยที่เจอทีมไฟ ทีมนี้จะสู้ทีมไฟไม่ได้เลย มาครับรูดี้ทำการรับโล่ไปสอง turn ผมใช้ดูว่าทีมไฟอ่ะ มันตบทีมนี้ยังไงและมันตบทีมที่ผมใส่ลิงไงทีมลิงมี damage นะแต่ไฟอ่ะ มันจะเก่งกว่ามากๆตรงที่ว่า โอ้ ก็ก็ก็ดีครับก็ดีเออ มันจะแพ้ไฟแอคเนียครับนี่มาแล้วพูดมาเลย คือไม่มีอะไรไปสวนไฟแอคเนียได้ครับ ยกเว้นว่า ผมจะล้างสถานะ ซึ่ง skill ล้างสถานะอย่างที่ว่า มันใช้ไปแล้ว <laughs> แต่ก็ อืม มา burst damage ใส่มา มันมันแรงครับมันแรงทีม ทีมนี้มันสู้ทีมกายภาพไม่ได้ นะโดยตรง เออแทงหน้าไป โดนตีไปจังหวะนี้ หมาเข้ามา ป่วนดู damage ครับปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอ๋อไฟแอคเนียก็เผาเรื่อยๆ แต่ข้อดีของทีมนี้ก็คือสามารถสู้ทีมไฟคือนี่เขาจะไม่มีตัวกดฮิวครับถ้าเขาไม่ใส่ จูดัสซึ่งถ้าใส่จูดัสสล็อตจะไม่พอ เวรแล้วไง อ๋อแอคเนียเผาอยู่นั่นแหละ จะตายเพราะไฟแอคเนียนแหละครับแรงมาก ฮิวขึ้นมา อ๋อ พระผู้เป็นเจ้า ถ้าสี่สองก็คงจะดีท่านี้ก็จะโกงแต่ว่า <laughs> ขอเอามาพาดห้าตัวได้ไหมอย่าเล่นนะได้โปรด นิ่งไปก่อนโอ้เป็นไงแม่นปะใส่แหวนบวกอัตราสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ติดเลย <laughs> แต่เขาน่าจะใส่ต้านทานครับ อ๋อเรียบร้อยครับเริ่มเริ่มล่วงไปทีละคน ไฟแอคเนียมันโกงครับไฟแอคเนียโกง ถ้าเจอทีมไฟเริ่มทีมไฟเริ่มกลับมาเยอะๆนะก็มีวิธีแก้คือ พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามใส่แหวนต้านล้างสถานะห้าตัวแม่งเลย <laughs> ก็จะช่วยได้นิดหน่อย แล้วก็ทีมไฟผมว่ากลับมา comeback ได้นะเพราะว่า ถ้าไพ่ใส่แหวนล้างสถานะ ไอ้ buff ห้าม skill อ่ะเออมันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไร ส่งให้เพื่อนได้ไม่ใช่ส่งให้เพื่อนดิเขาเรียกว่าอะไร มันจะสามารถเป็น undead ได้หลัง turn ที่สี่ คือมันจะช่วยให้เร็วขึ้นมานิดนึง โอเคล้างสถานะ เออ ว่าแต่เราจะเก็บไอ้หมานั่นยังไง <laughs> ใช่ครับทีมนี้มันเก็บหมาไม่ได้อ่ะ มันได้แค่ฮิวสู้อ่ะ อ่า โอเค โอเค ยาวๆไปพี่โอ้โหลดฮิวด้วย อ่ะสามตัวเน้นๆ โอ้ ไม่มี แรงกิจมา บัฟพลังป้องกันก็จะเจ็บๆหน่อย อ๋อ เต็มใจแล้วพี่ เนี่ยครับผมจะให้ดูมันแพ้ยังไงเฉยๆ ก็คือมันไม่สามารถปิดทีมไฟได้ครับ ทีมเวทอ่ะมันจะ เจ็ด turn แรกอ่ะมันจะมี buff อีฟคอยฮิวเลือดให้แต่หลังจากนั้นอ่ะทีมเวทจะสู้ทีมนี้ไม่ได้ แต่ นี่แหละฮะ <laughs> มาเต็มที่ เอาสามเกมพอมั้ง <laughs> ผมว่า โดยรวมประมาณนี้แหละ ความตายสะท้อนสวย เฮ้ยหรือว่า ไม่ละ <laughs> เฮ้ยมีล้างสถานะสามวินาที ทำเป็นเล่นไปอย่า นี่ถ้าจังหวะมันดีอย่างนี้ก็พอสู้ได้อยู่ มึงต้องเฉาตายแล้ววะ แต่ มันติดปีบังคับแต่ก็ไปช็อตไหมไม่ช็อตหรอกเออสวย กาวียื้อไว้ เอออย่าคิดอย่าคิด เออลดพลังโจมตีมันก่อน เออ ตาบอดอยู่ตาบอดอยู่ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก โอ้ไม่เห็นก็แย่ละ ยอมไม่ยอม ไม่ยอม โอ้โหเขาล้างสถานะ มาครับตั้งโล่หรืออะไรก็ได้ไหวอยู่ โอ้ my god เยี่ยแทงมา เสียดายอ่ะมันดันใช้ skill heal skill วนกลับมาไม่ทันครับไม่งั้นก็แบบอาจจะเผื่อได้ฟุก เพราะเนี่ยหลังจากนี้อาจจะโดน skill สักอย่างมา เอาโดนตัน ขอจังหวะงามๆเนี่ย แบบ จังหวะนี้สับไปสับคืนดูดิดูดิ เออ ขอให้มัน undead ก่อน อย่างน้อยสู้ไม่ได้ก็ขอให้ ให้ อ๋ออย่าอย่าใช้ล้างสถานะสถานะเชียวนะ เออหรือควรใช้วะ จริงๆไม่ควรนะครับเพราะว่าจังหวะนี้ควรเก็บไว้ใช้ไฟแอคเนียแต่เราติดเลือดไหล อืมเราจะตายครับตายแล้ว เราเสีย น้องแกไปแล้ว โอ้ my god แต่ไม่เป็นไร เท่านี้ก็ ที่สุดของทีมนี้ละมันสู้ทีมไฟได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว จังหวะ skill ผมสวยหลายอันละ อ่า อ่า เงี้ยวอ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะโอ้สิบห้านาทีก็ ยังไม่ให้ดูของเลย เผื่อคนแบบเฮ้ยเบื่อทีมเวทเจอเวทเยอะมากเลยถ้าคุณไม่กลัวเดทนะนะก็ลองเล่นดู นี่ครับ เลดกิจ ประมาณนี้ แลนกิจ ประมาณนี้ ลูดี้ ประมาณนี้ จริงๆแลนกิจเนี่ยใส่เป็นอย่างอื่นให้อึดก็ได้ครับแต่ตอนนั้นผมเจอเดทเยอะ แล้วผมเล่นทีมเวทผมจะเอาแลนกิจยืนหน้าใส่แหวนนี้ เออแล้วก็เอาต้านเดทแล้วแถวหลังก็ได้ buff จากแลนกิจเอาซึ่งมันก็ไม่ได้พอสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมยังไม่ห้าสิบมันไม่มี buff เนาะ ไอ้พวกอะไรนะมันยังใส่ลูกไฟไม่ได้ ลูดี้ครับ เออแอนตี้ครับ แอนตี้จริงใส่อย่างอื่นก็ได้นะถ้าเกิดแบบอึดแล้ว ใส่แหวน turn อย่างอื่นก็น่าจะดี เออแม่ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่นั่ง <laughs> ดู มันนวดกันจนถึงจุดๆนี้ก็ขอให้ท่าน ไปจัดทีมให้สนุกนะครับขอให้ท่านโชคดี
가슴에 외치네.
그대 듣고 있나요? 아주 멀리서 지평선에 가려져도 마음속에 남아있는 선명한 조각빛들로 그려진 내 모습에게 이제는 전하고 싶어. 사랑한다는 그 한마디 꽃잎에 맴돌다 사라져가네.